ไปกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนน้องๆเยาวชน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต้านยาเสพติดนะคะเรียกว่าป้องกัน
ค่ะ
ปัญหายาเสพติดค่ะ ไปกันที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ้งนะคะ เตรียมจัดกีฬาต้านยาเสพติดโนนผึ้งเกมส์ครั้งที่ 24 ค่ะ พบกับขบวนพาเหรดแสงสีเสียงในพิธีเปิดที่จัดเตรียมไว้สุดยิ่งใหญ่อลังการค่ะ ที่โรงเรียนบ้านจันทร์ตำบลโนนผึ้งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นายธนวัฒน์ไพศาลเจริญโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ้งพร้อมด้วยนายชานนท์แสนยามาศผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจันทร์ผู้บริหารเจ้าหน้าที่นะคะ ได้ช่วยกันค่ะ ภาพที่เห็นนะคะ เป็นการกำลังเตรียมงานช่วยกันปัดกวาดทำความสะอาดพื้นที่ภายในบริเวณโรงเรียนสำรวจความพร้อมของสนามที่ใช้แข่งขันนะคะแหมท่านนายกมากวาดเองเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มาร่วมติดตั้งประกอบเวทีค่ะ เพื่อเตรียมจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดโนนผึ้งเกมครั้งที่ 24 ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดค่ะ ป้องกันตนเองจากสิ่งเสพติดให้โทษและหลีกเลี่ยงสภาวะที่เสี่ยงต่อโรคภัย สร้างโอกาสเล่นแข่งกีฬาอย่างทั่วถึงนะคะ เป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายและรักษาสุขภาพโดยใช้กิจกรรมกีฬาเป็นสื่อค่ะ ให้น้องๆได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะค่ะ
สำหรับการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดโนนผึ้งเกมครั้งที่ 24 ประจำปีงบประมาณ 2568 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ไปจนถึง 15 ธันวาคม 2567 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านจันทร์ ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ โดยจะมีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชาย วอลเลย์บอลประเภทชายหญิง เซปักตะกร้อ ประเภทชายหญิง และกีฬาพื้นบ้าน จะมีการจัดพิธีเปิดนะคะ มีขบวนพาเหรดจากชาวชุมชน และน้องๆนักเรียนเด็กและเยาวชน เชิญชมการแสดงแสงสีเสียงที่สุดยิ่งใหญ่อลังการ พร้อมทั้งยังมีการแจกรางวัลให้กับผู้ที่ร่วมในงานอย่างมากมายค่ะ โดยในวันที่ 13 ธันวาคม 2567 เวลา 16:30 น.เป็นต้นไปนะคะ เราไปฟังเสียงนายธนวัฒน์ไพศาลเจริญโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ้งกันค่ะ
นะครับวันที่ 13 นี่นะครับเราก็จะจัดแข่งขันกันทั้งวัน 14 ทั้งวัน 15 ทั้งวัน มีไฮไลท์คือวันที่ 13 ในตอนเย็นประมาณสักบ่าย 4 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับจะมีพิธีเปิดจะมีระบบแสงสีเสียงทุกท่านนะครับที่มาชมมาเชียร์นักกีฬานะครับได้เกิดความประทับใจ ปีนี้เป็นปีที่พิเศษมาก ท่านที่มาชมหรือมาเชียร์นักกีฬานะครับสามารถที่จะมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะครับอาทิเช่น รางวัลจักรยานไฟฟ้าทีวีตู้เย็นจะมีคูปองสำหรับชาวตำบลโนนผึ้งแจกให้กับทุกครอบครัวที่จะมาดู การแข่งขันกีฬาโนนผึ้งเกมครั้งนี้นะครับทุกท่านนะครับมีสิทธิ์ครับชาวตำบลโนนผึ้งทุกท่านนะครับ
ปีนี้นะครับท่านนายกจะจัดใหญ่กว่าปกติมาก จะมีกิจกรรมช่วงตอนเย็นแล้วก็มีกิจกรรมแข่งกีฬาของเด็กนักเรียน ซึ่งนักเรียนก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับเขาได้แสดงออกทราบแล้วว่ากีฬาสำหรับเด็กเนี่ยเขาชอบมากนะครับเพราะหาโอกาสที่จะมีกิจกรรมนอกห้องเรียนทางโรงเรียนก็ได้รับการสนับสนุนจากอบต.โนนผึ้งอย่างดีเสมอมาเลยนะครับ
ค่ะ 13-15 ธันวาคมนี้นะคะ ไปกันได้ที่โรงเรียนบ้านจันทร์ตำบลโนนผึ้งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ